สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้มาอัปเดตแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์วากิว อยู่ที่บ้านหนองศรีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ แม่พันธุ์วากิวทั้ง หก ตัว ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ Lert Farm แล้วประมาณ เก้า เดือนค่ะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว มาวันนี้แม่วัวทั้งหก ก็มีระยะของการตั้งท้องที่แตกต่างกันไปค่ะ สำหรับแม่โยชิที่เห็นข้างหน้านี่ ทางเราคิดว่าก็น่าจะท้องประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วค่ะ ปัญหาของการซื้อวัวมาจากตลาดนัด ก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่า แม่วัวที่เราได้มาอุ้มท้องกี่เดือนแล้ว ผสมเทียม หรือว่าผสมจริง กับพ่อพันธุ์ตัวไหน สายพันธุ์ใดค่ะ ทางนายฮ้อยก็แจ้งกับเราว่าผสมกับพ่อพันธุ์วากิว ทางเราก็ขอให้เป็นเช่นนั้นค่ะ สำหรับวันนี้จากที่เราสังเกตอาการของแม่ยูมิ มีอาการหงุดหงิด นมคัด อวัยวะเพศบวม ทางเราคิดว่า คงอีกไม่นาน แม่ยูมิจะต้องคลอดแน่ๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับแม่ยูโกะ ก็มีลักษณะท้องที่โตเช่นกันค่ะ แต่ว่านมยังไม่คัด อวัยวะเพศยังไม่บวมค่ะ ทางเราก็คิดว่าน่าจะมีระยะของการตั้งท้องที่ใกล้เคียงกันค่ะ แปดถึงเก้า เดือนค่ะ สำหรับท่านใดที่มีประสบการณ์เรื่องวัววากิว ช่วยแนะนำกับเราด้วยนะคะ ทางเราเป็นมือใหม่ค่ะสำหรับอาหารที่ทางเราให้แม่วัวกินนะคะ ก็จะมีข้าวโพดหมักข้าวโพดสับ ฟางแห้ง เกลือแร่ น้ำดื่มมีประจำที่คอก ช่วงนี้ฤดูแล้ง ทางเราก็มีอาหารเสริม เป็นอาหารสำเร็จรูป ให้กับแม่วัวด้วยค่ะทางเราก็สังเกตพัฒนาการของแม่วัวนะคะ ก็มีพัฒนาการที่ดีค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบรูปเก่าก่อนที่แม่วัวจะย้ายมาอยู่กับทางเรา ถือได้ว่าแม่วัวทั้งหกมีพัฒนาการที่ดีมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับแม่คิมจัง มีอาการเป็นสัด หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่ฟาร์มของเราแล้วค่ะ ทางเราไม่ได้ผสมเทียม ก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าล็อกกี้ จากครั้งล่าสุดที่เราเห็นแม่คิมจังเป็นสัดนะคะ น่าจะผ่านไปทั้งหมดห้ารอบแล้วค่ะ ทางเราก็หวังว่าแม่คิมจังจะท้องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ สำหรับแม่คิมจัง เนื่องจากทางเรายังเป็นมือใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากมาย เราไม่แน่ใจว่า แม่คิมจังจะท้องมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าเพิ่งจะมาท้องกับเจ้าล็อกกี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คือทางเราก็ไม่รู้จริงๆค่ะ แม่พันธุ์วากิวอีกตัว ที่ทางเราได้มาจากตลาดนัดเช่นกันค่ะ แม่เมรี่ สำหรับตัวนี้ มามีอาการเป็นสัดที่คอกอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เนื่องจากว่าทางเรา ไม่สามารถที่จะ ตามปศุสัตว์ได้ทันเวลาค่ะ เจ้าล็อกกี้ก็เลยปฏิบัติหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็มารอลุ้นรอติดตามกันนะคะ ว่าแม่พันธุ์วากิวแต่ละตัว จะคลอดเมื่อไหร่ ลูกออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ก็ถือว่าเป็นเคส ของการเรียนรู้นะคะ ในการเลี้ยงวัว ในการพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อค่ะ ไม่มีคำว่าสาย สำหรับการเรียนรู้สำหรับการเริ่มต้นค่ะ Lert Farm ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังเลี้ยงวัวค่ะ แม่นาริตะ สายพันธุ์วากิว ทางเราผสมเทียม กับน้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์ค่ะ มาวันนี้ ก็ผ่านมาทั้งหมดห้ารอบแล้วค่ะ ตัวนี้ถึงว่า แน่นอนที่สุด ชัวร์ที่สุดค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆของ Lert Farm ค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะได้ลูกวัวมาแต่ละตัว Lert Farm ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ